นี่ครับก๋วยเตี๋ยวมาส่งครับ กี้ส่งบ้านป้าอ้อนะครับ นี่ครับน้ำท่วมครับ ไม่ท่วมนะครับระบายไม่ทัน นี่ครับใช้เครื่องสูบน้ำอยู่ครับ สงสัยท่อระบายมันตันครับ สูบข้ามท่อระบายนะครับ นี่ครับ ระบายมาตรงนี้นะครับ บ่แม่นท่อตันที่ป้าอ้อ
เอาเยลลี่หรือมุก
น้ำผึ้ง
สันไหลมันเล่ากับเรามาแล้ว
ฮะท่อระบายมันตันหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเนี่ย เอานี่ไปนะครับสอรุณนะครับ
เพราะว่ามัน กับแห้งแล้วล่ะ
นี่ครับ
ค่อยมานะค่อยลงกับฟ้ามา
ตกเมื่อวาน
แห้งแล้ว
นี้ครับ
ทราบ
ตอนนี้ยังระบายไม่ทันเลยครับ
เจอก็มันเอาค่อยนั่งที่รถไปเห็นฝาเห็นไฟ
เมื่อคืนนี้
น้ำฟ้า
ตกโคตรหนักเลยนะครับ
มันนอนเนาะ
เม็ดเท่าหัวแม่มือนะครับเม็ดฝน
น้ำน้ำมา
<laughs>
ลงมารถเราก็
เหมือนมันไปโมโหอะไรมาฝนอะซัดลงมา
น้ำขึ้นฟ้าที่เพื่อนแล้ว เออเมื่อวาน
เอานี่ก็ท่วมเลย ฮะนี่ก็ท่วมเลย ท่วมเลยเนี่ย
เข้าไปข้างใน
เอา
น้ำมันไหลไม่ทัน
เลยโอ้นี่ก็ท่วมนะครับ โอ้ สองชั้นครับ แต่ไม่ได้ท่วมสองชั้นครับ <laughs> โอ้ ท่วมชั้นล่างนะครับ
ผ่าน
เนี่ยครับ ที่ระบายน้ำนะครับ
แม่
ระบายไม่ทันนะครับ
ยาแล้วที่เช้านี่มันมา
บันเซี่ยวนะครับไม่รู้อบต.อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อยู่บันเซี่ยวนะครับแต่ไม่รู้อบต.อะไรไม่รู้ครับ <laughs> ตะกี้ก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งที่อบต.มาอยู่นะครับ <laughs> อ๋อนี่ครับโอ้โห เครื่องสูบน้ำอบต.นะครับนี่ อบต.เครื่องสูบน้ำมาสูบนะครับโอ้โหแน่นอนจริงๆเลยครับ ไม่ใช่เครื่องสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เครื่องสูบน้ำเบนซิน นี่ครับตรงนี้น่าจะตันครับ ระบายไม่ทันครับ ไม่รู้ท่อใหญ่หรือเปล่าไม่รู้หกนิ้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แห้งเรา
<laughs> 6 นิ้ว โอ้เงินเหี่ย
วันนี้
ได้ โอ้นี่ครับ ได้
ขึ้นไปหอทำแล้วสันนั้นค่ะ
บอขึ้นสูงไปเลย
น้ำนะ อ้าวเลียขึ้นกองเบียร์อยู่นั้นนี่ล่ะ ใส่ได้เกียกเนี่ย
ยังหัวเข่าบ่
มาเถียงหัวเขาแล้วเนาะขึ้นฮอตสันนั้น
อ๋อ นี่ครับ โอ้โห บ่หึ่งเขาวะ
เขา
ประมาณ คืบครึ่ง <laughs> คืบครึ่งนะครับเดี๋ยวดูรังเบียร์ก่อนนะครับโอ้ย เซ็งเลยครับโอ้
ลงมันมา
ดีนะครับ แพ็คมาดีบรรจุดี
มา
เบียร์กินได้แต่
เราแดดเราแดดเราไม่แห้งแล้ว
ลังใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งครับคืบครึ่ง โอ้ตาย ระบายบ่หันครับบ่เพราะ
ระบายบ่ทันช่องเพียนะมันหวมนะปีนี้นะ
ก็คือหน้าบานคุยนะ แต่เอาห่อซื้อห่อมาเองเสียดสำค่าโตนะ6 นิ้ว ก็เลยหวมขึ้นมาเอง
วันนี้ก็ไปพูดคุณเอานี่ก็ไปทอคุณเขาอะไรนี่ก็ว่าคุยว่ามันพูดหลับท่วมมามันนี่
เออ เออ
แล้วมันนี่มันย้ามันหกใบให้บ่ตั้งแต่หัวปีมามันยงมุงซึม
เออ แล้วมันนี่ก็แค่มันไล่มาก็มีขี้เซตไหมเซตนั้นเซตนี้มาขาเนี่ย
ไปท่อไปเขานะ
เฮียฮอเฮียต้องฮีก่อน
ท่อใหญ่คือกันแนวแล้วนี่มันหมุน
เนี่ย อ๋อเนี่ยดิ
ท่อจนท่อมันใหญ่อันนี้เวลาเข้ามาคูดตอนปีกายเนี่ยว่าท่อมันใหญ่อยู่นะ
อ๋อเออแม่นเนาะ
นั้น แล้วมันตันไซตันคือไซโง่นี่ล่ะมันมุนน่ะ
ที่ดินมาหอนขึ้นหอนขึ้นนะตัน เดี๋ยวรอเอา ซีเลนเนี่ยมาวัดแล้ว ไม่เลยนะ ได้ปีหน้าวะวะ เพื่อว่าเนี่ย เพราะว่างบปีหน้ามันมาแล้ววะ โอ้สบายเลยเนาะมื้อเนี่ยหอเที่ยวเฮีย ซีเลนนะแต่อันเนี้ยอีเป็นไอ้ ร่องระบายน้ำเนี่ย เคสมันครึ่งแค่เสาไฟนะ
เข้าไปเนี่ยมันล้าง
เออร่องระบายน้ำ
เนี่ย
อันนี้ร่องระบายน้ำเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเส้นข้าวมาห้าร่องระบายน้ำ ไกได้อยู่2 เมตร <laughs> สบายเลยหรือ เอ้าปีหน้าเนาะโอ้ คุยไปคุยมาโมไปโมมาลืมน้ำ <laughs> ไปละก๋วยเตี๋ยวมาส่งอบตเด้อรถเนี่ย <laughs> เอ้าอันนี้โมเมนต์ไส้ยางน้ำไหมล่ะไส้น้ำเหิงเว้ย เนี่ย
ใช่อบจ
ไส้น้ำเหิงวะ <laughs> เอ้านี่เป็นสายยางน้ำสายดับเพลิงก็ผมรู้ <laughs> สายดับเพลิง
เรียนใส่ วงนี่มันเจียวเนี่ย
วงไหนอีก
เขาฟันกับมันแก้ววงนึง
อ๋อเอารูปเด่นนะวะ แม่นเนาะ โอ้ไปละ